สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจียสาม Channel ค่ะ โดยมีเราสองคนเด็กหญิงชยาภาธีรวัฒน์ศรี
และเด็กหญิงกัญญาณัฐถิ่นคำบงค่ะ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโครงการดีๆของโรงเรียนเรา นั่นก็คือโครงการการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน หรือ Learn to Earn ค่ะ
ขอเชิญรับฟังข้อมูลจากท่านวุฒิชัยดานะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสามค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัยดานะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเจียรวนนท์ที่สาม จากนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายและจุดเน้นพิเศษของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ด้านที่ หก การมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ หรือ Learn to Earn สู่การลงมือปฏิบัติจริงในสถานศึกษา จากเดิมที่โรงเรียนเจียรวนนท์ที่สาม ได้รับต้นทุนการสนับสนุนงบประมาณ ก่อสร้างโรงเรือน ชุดอุปกรณ์ และพันธุ์ไก่ไข่จำนวน หนึ่งร้อย ตัว ทางโรงเรียนได้เริ่มจากการจัดกลุ่มนักเรียนที่มีความสนใจร่วมเลี้ยงไก่ไข่ในกิจกรรมชุมนุม ซึ่งต้องรับผิดชอบการให้อาหาร การเก็บไข่ไก่ การจดบันทึก การนำไข่ไก่ส่งโรงครัวของโรงเรียน และการนำไข่ไก่จำหน่ายในชุมชน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมทักษะอาชีพ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน เพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ต้นทุน กำไร และการค้าขาย รวมถึงปลูกจิตสำนึกการเสียสละ ที่ต้องมาร่วมรับผิดชอบโครงการ โดยมีครูช่วยควบคุมดูแล และคอยถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน
เออ รู้ไหมว่าโรงเรียนของเรามีกิจกรรมต่อยอดโครงการ เพื่อให้เรามีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำด้วยนะ
ใช่ใช่งั้นเราไปคุยกับคุณครูผู้ดูแลโครงการกันเถอะ ไปไป
นั่นไงนั่นไงคุณครูอิทธิพล
คุณครูคะ
สวัสดีค่ะ
มาหาคุณครูที่นี่แสดงว่ามีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ไข่อีกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ คือจะรบกวนคุณครูช่วยเล่าเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรม Learn to Earn ให้พวกหนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ได้สิ เริ่มที่ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนของเรามีโมเดลการบริหารงานที่มีคุณภาพ มีการกำหนดเป้าหมาย และวางแผนงานอย่างเป็นระบบ สอง มีหลักสูตรการเลี้ยงไก่ไข่สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สาม โรงเรียนของเรามีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นผู้นำและถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน ซึ่งได้แก่ ฝ่ายผลิต ฝ่ายขาย ฝ่ายประชาสัมพันธ์ และฝ่ายจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะนำไปต่อยอดอาชีพในอนาคตต่อไปได้
โห
ต่อยอดอาชีพในอนาคต
ต่อยอดอาชีพในอนาคต
สำคัญมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู มานี่จำที่คุณครูสอนเราในห้องเรียนได้ไหมเรื่องสนุกกับการตลาดอะเราชอบมากเลยนะ
ส่วนเราอ่ะชอบตอนที่คุณครูสอนเรื่องไข่ไก่สุขภาพดีชุมชนแฮปปี้สิ่งแวดล้อมยั่งยืน
ในหน่วยการเรียนรู้นี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะอาชีพ โดยมีการเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เรื่องการทำทาร์ตไข่และไข่ทรงเครื่อง ใช่ๆเราก็ชอบเหมือนกัน
นี่สินะที่เขาเรียกว่า มีเงิน มีความรู้ มีอาชีพ หรือ Learn to Earn
ตามนโยบายและจุดเน้นพิเศษของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ด้านการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ หรือ Learn to Earn สู่การพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเจียสาม Channel ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย